สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำในการใช้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่นันสุจิวโรนะครับ อายุ 89 ปี 30 พรรษานะครับ เป็นสีผึ้งนะครับ สาริกาเรียกทรัพย์นะครับ รุ่นแรกนะครับ สีผึ้งสาริกาเรียกทรัพย์รุ่นแรก นี่นะครับ ที่หลวงปู่ท่านให้ทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับผมสีผึ้งสาริกาเรียกทรัพย์หลวงปู่นันนะครับ สุจิวโรนะครับ อายุ 89 ปี 30 พรรษานะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ เป็นเนื้อสีออกขาวๆเหลืองๆนวลๆนะครับ ผสมมวลสารนะครับ กาฝากกาหลง กาฝากรักนะครับ กาฝากมะยมนะครับ แล้วก็มวลสาร108นะครับ และยังมีสีผึ้งเก้ากลิ่นหลวงปู่พรหมมาหุงเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งหลวงปู่นันและหลวงพ่อสมชาย วัดหลวงปู่พรหมมานะครับ ท่านเดินธุดงค์มาด้วยกันนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ เนื้อหานะครับ ของสีผึ้งก็ใช้ในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะครับ ค้าขายนะครับ เรียกเงินเรียกทองนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในบ้านเขียวหรือบ้านฟ้าก็ได้นะครับ นี่นะครับ เนื้อสีผึ้งนะครับ มีแค่ตลับสีชมพูเท่านั้นนะครับ สีผึ้งรุ่นแรกหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ นึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ